สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่3นะ วันที่3สิงหาคม 2565 นะครับ สำหรับลาวสตาร์ก็คือหวยลาวนะครับลาวสตาร์ก็คือหวยลาวนะครับจะออกทุกวันทุกวันเลยนะครับเวลาบ่าย 3:30 ถึง 3:45 นะครับใช้เวลาออกประมาณสัก15 นาทีเราก็จะได้เฮได้กรี๊ดกันแล้วนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้ออกอะไรอ่ะเห็นไหมครับ40096นะครับ ได้กรี๊ดแน่เมื่อวานนี้กรี๊ดแบบสลบนะคือมันหลุดนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ เลขก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดานะ แต่ถ้าคนที่ลงทุนมันก็ไม่ใช่ของธรรมดาแล้วนะครับถ้าเกิดหลุดนะมันก็คือมีความรู้สึกว่าผิดหวังเสียใจเสียดายเศร้าซึม แล้วก็ ท้อแท้สิ้นหวังสำหรับคนที่ทุนหมดนะสำหรับคนที่พอมีทุนไปต่อก็พอจะเอ้าสู้ๆกันต่อไป สำหรับท่านที่ ทุนหมดหรือทุนไม่มีก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับค่อยๆสะสมไปนะเก็บหอมรอมริบมาเป็นทุน ครับประมาณนี้นะก็ขอขอบพระคุณนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับลาวสตาร์จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ขอบพระคุณมากๆเราก็มาเตรียมตัวชมเลยนะครับ ชนชอบค่อยเอาไปจัดนะ ไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับ เราก็มาเริ่มชมกันเลยเอาคนลงเล็กๆแล้วนะ มองไม่เห็นคนละ เอา อะไรเยอะแยะเนี่ย มันขึ้นเอง890นะครับเน้นที่8กับ9นะ8กับ9เน้นที่9นะครับ9229เอามันทำไมถึงขึ้นนี่9229 9339 94 49 95 59 96 69นะครับไปกลับนะ2882 3883 4884 8558 8668นะครับ8558 8668นะครับตัวกันคือ0นะ ใครชอบ0ก็จัดไปเลยนะครับ0คือตัวกันนะครับ รูดน่าจะรูด8กับ9นะ นะครับรูดนะ ถ้าจะรูดนะครับ8 กับ 9ครับตามนี้นะครับชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับขอขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮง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 นะครับก็ขอ ไม่เจ็บไม่จนนะไม่เจ็บไม่จน มีเงินใช้ ขอให้ เงินอายุยืน ยาวกว่าคนนะ ครับ ตามนี้เลยครับขอขอบพระคุณมากๆขอขอบพระคุณมากๆสวัสดีครับ